เสื้อตัวใหม่มาแนะนำนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นลูกไม้ใยบวบนะคะ เป็นลูกไม้ใยบวบนะ สีที่เพื่อใส่คือสีขาว คอปีน แล้วก็ตรงนี้มีระบายนิดนึง น่ารักน่ารักเห็นไหมคะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวผ้าเป็นเนื้อผ้าใยบวบนะ เห็นไหม เนื้อผ้าใยบวบ มี3สี มีสีขาวก็คือสีที่เพื่อใส่นะคะ แล้วก็สีที่2คือสีชมพูนะคะ สีที่3ก็คือสีชมพูนูดนะคะ ตัวนี้นะสวยมากๆ มี3สีตรงคอเห็นไหมคะ เป็นคอปีน แล้วเอวระบายนะคะ เอวระบายนะคะ ราคา 1,200 บาทนะคะ ราคา 1,200 บาท สวยมากๆเลยนะคะ รีบสั่งเลย มีตั้งแต่อก 36ใครที่รอ 36 รอบนี้มีอก 36 ให้แล้วนะคะ อก 36 38 40 แล้วก็ 42 และก็ 44 นะ สวยมากๆนะคะ สี นูดนะคะ สีขาวคือสีที่เพื่อใส่แล้วก็สีชมพูนะคะ มี3สีนะคะ ราคา 1,200 บาท อย่าลืมดู EP ตรงนี้นะคะ จะได้ผ้าตรงตามที่ต้องการนะคะ อย่าลืมกดติดตามร้านไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านค่ะ